สวัสดีทุกคน มื้อนี้กับพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสาลีเนาะซึ่งมื้อนี้เราทุกคนน้องตุ๊กจะมา อ่าขอโทษเนาะทุกคนขอโทษ ถามว่าจะขอโทษเรื่องอย่างเนาะคือน้องตุ๊กเอ็ดคลิป อัน คลิปไปถ่ายวัดตอนนั้นที่มี เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ห้าร้อยเนาะแล้วก็ฝากเงินมาให้พันหนึ่งให้น้องตุ๊กละห้าร้อยให้วัดเนาะทุกคนแล้วคลิปนั้นเนาะทุกคนน้องตุ๊กก็แบบเว้าผิดไปนะทุกคนแบบ น้องตุ๊กว่าว่าอัน เสาขนาดยังบ่ทันมีบ่ทันมี บ่ทันมีศรัทธาเนาะแต่ว่าแท้จริงแล้วเสาหันมีศรัทธาแล้วแต่ว่าซึ่งเป็นความผิดของน้องตุ๊กเองแหละทุกคนที่น้องตุ๊กหันบ่ บ่ได้ถามพ่อกุ๊กกิ๊กก่อนเนาะพ่อกุ๊กกิ๊กหันเป็นน้าเขยเนาะน้องตุ๊กเจอว่าน้าเขยไหลเนาะจะเอาซื้อเป็นน้าเขยไหลเลยคือน้องตุ๊กหันบ่ฮู้นำน้าเขยไหลเนาะคือ น้าเขยไหลเพิ่นแบบเป็นคนไปเบิ่งไปจัดแจงอย่างต่างๆเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กหันแบบไปน้องตุ๊กก็บ่ได้ถามน้าเขยไหลว่าว่าคาดอย่างแด่เนาะน้องตุ๊กไปเห็นแบบเออเห็นเสาคือแบบบ่มีศรัทธาน้องตุ๊กก็แบบเว้าออกไปนะแต่ว่าจริงๆแล้วนะมีแต่เพดานเนาะยังบ่ทันแล้วทุกคนคือน้องตุ๊กขอโทษนะไม่หลายเด้อที่เว้าผิดไปเนาะแล้วก็มีอัน เอฟ ซี จากอเมริกาเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากจะช่วยอ่าเสาเนาะคือน้องตุ๊กอยากจะมาแจ้งเนาะว่าคือจริงๆหันเสาหันแล้วมีศรัทธาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วก็ ยังแต่เพดานเนาะทุกคนยังบ่ทันมีศรัทธาเนาะก็อยากให้ อ่าถ้าว่าอยากช่วยหั้นนะก็ขอแบบให้ช่วยเป็นเพดานดีกว่าเนาะเพราะว่าอันนั้นแล้วแล้วยังแต่เพดานเนาะอีกอย่างหนึ่งเพดานนะก็น่าจะมืดหลายอยู่มื้อนี้พอกุ๊กกิ๊กก็ได้ไปแทกไปแมะเบิ่งว่ามันตกอยู่ในราคาเท่าใดเนาะแล้วจึงจะมาแจ้งอีกเทื่อนึงซึ่งตอนนี้ทุกคนวัดของบ้านเฮาหรือว่าวัดของบ้านน้องตุ๊กนี่เนาะก็จิแล้วเสร็จไปเทียมฮอยแต่ว่า ถ้าบ่มีโควิดเข้ามานี่นะทุกคนแบบวัดก็คือน่าแบบจะแล้วไปไกลแล้วเนาะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้ทุกคนเฮ็ดให้ไปใส่มาก็ลำบากเนาะน้องตุ๊กจิไปตลาดก็ลำบากเนาะคือน้องตุ๊กปล่อยคลิปตอนอ่ามือมือก่อนเนาะลงไปเนาะคลิปที่น้องตุ๊กไปตลาดกับแม่เนาะคือที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ แล้วสุดนี้เนาะทุกคนคือแบบ ข้างๆบ้านน้องตุ๊กนะแบบคนติดอยู่บ้านน้องตุ๊กนะ เป็นบ้านผู้ประมาณเนาะติดอยู่บ้านผลม่วงบ้านผลม่วงก็เป็นบ้านที่น้องตุ๊กอาศัยอยู่เนาะซึ่งมีคนติดเชื้อไปแล้วสามคนทุกคนตอนนี้คือแบบถึกล็อกดาวน์ขนาดเลยเนาะถามว่าออกไปใส่ได้บ่ ก็คือว่าเห็นคนออกไปได้อยู่แต่ว่าแบบมีแนวเหตุจำเป็นจึงสามารถออกไปได้นะถ้าแบบจะออกไปอีนไปเที่ยวนะเออบ่ให้ไปเนาะทุกคนและอีกอย่างไผก็บ่อยากจะไปแน่เพราะว่าย้านเพราะว่าทุกคนทำแบบหมู่บ้านหรือว่าเมืองแขวงตุกขนะ แต่ก่อนเป็นแขวงที่แบบว่าปลอด ปลอดโควิดเนาะทุกคนแบบบ่มีโควิดเข้ามาเลย แต่ว่าตอนนี้ตัดมาที่ตอนนี้นะคะ ก็คือมีโควิดเข้ามาเต็มแบบผู้ใดก็บ่คิดบ่ฮอดเนาะอีกอย่างหนึงคือแบบเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้สิ่งที่สิ่งที่เฮ็ดให้อันคนที่แบบกรีดยางหาเงินอุกใจที่สุดก็คือแบบมันบ่ได้ขายยางทุกคน มันมีผลกระทบโควิดมีผลกระทบต่อต่อแบบสังคมหลายขนาดเลยเนาะยางก็บ่ได้ขายเนาะทุกคน ยางก็บ่ได้ขาย ยางบ่ได้ขายบ่พอไปใส่ก็บ่ได้เนาะยางบ่ได้ขายบัดนี้เวลาเพราะว่าครอบครัวน้องตุ๊กหั้นนะหาเงินทางด้านยาง และอีกอย่างถ้ายางบ่ได้ขายแล้วจะเอาเงินใส่ใจแบบเพิ่นว่าเพิ่นจะเปิดวันที่สิบห้าจะมาเนาะเพื่อมันอีกโดนถ้าว่ามีโควิดอีกเพิ่นน่าจะเลื่อนไปอีกโอ้แล้วขี้ยางเนี่ยบัดนี้ทุกคนแบบแต่ละต้นก็ได้จกไปเนาะแต่ละต้นแบบก็ได้จกไปหั้นนะแล้วแบบตอนนี้มันเต็มโปะแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบเราจะไปไว้ใส่ทุกคนเวลาเราหยอดน้ำกรดอย่างกระซาจกขี้ยางกระซาอู้แบบเป็นภาระหนักหน่วงขนาดเลยเนาะซึ่งอ่าน้องตุ๊กเองก็ได้แบบมาขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนนี่แหละที่แบบเว้าผิดไปในตอนนั้นคืออ่ามันเป็นความผิดของน้องตุ๊กเองเนาะที่แบบว่าเว้าแบบเออบ่ฮู้โน่นนี่ละเว้าหั้นนะแต่ว่าคือก็ว่าผิดแต่เรื่องเดียวหั้นแหละเว้าผิดว่าอันเสาหั้นบ่ทันมีศรัทธาแต่แท้จริงแล้วมีศรัทธาเนาะส่วนความจริงแล้วก็มาขอโทษนำเนาะที่แบบเฮ็ดให้แบบอืมเว้าผิดไปหั้นนะก็แบบก็มาชี้แจงให้เว้าถูกกว่าเก่าเพราะว่าบ่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าอู้เดี๋ยวว่าเอ้ยจะโกงวัดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บ่แม่นเนาะ <laughs> บ่ได้คิดที่จะโกงเลยแบบมีศรัทธามาช่วยเราเป็นสะพานบุญก็โอเคเราก็ได้บุญแล้วบ่จำเป็นต้องแบบไปโกงวัดเนาะมันเป็นเรื่องที่แบบบาปมากอะนะอีกอย่างหนึ่งก็แบบเป็นคนสวยแล้วแบบไม่อยากเป็นคนขี้เหร่นะคะทุกคนเป็นคนสวยแล้วแบบต้องใจดีไปด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะไร้สาระสิ่งดีเฮานี่กะส่วนเรื่องการเรียนของน้องตุ๊กเนาะก็ยังบ่ทันได้ไปโรงเรียนเลย มีโควิดเข้าไปใหญ่แบบรู้สึกว่าสิเทาค้างขาห้องมหกแท้ๆทุกคนเพราะว่าแต่ไผเนาะไผก็แบบโอ้ยสิจบหมดบางคนเนาะปีนี้มเจ็ดเนาะบางคนเนาะเอ้ยสิคะสิเท่าคาอันจบมเจ็ดแท้ๆเนาะทุกคนก็อีตนสงสารอยู่ผู้ที่ขึ้นก็บ่ได้ขึ้น คนไปเรียนอาชีพก็บางอย่างก็ถูกพักไปสินะ มีแต่หมอแบบหมอทหารตำรวจเออเด้อแต่ว่าครูนี่ก็ถูกพักเนาะหมอทหารตำรวจแบบผู้ที่เกี่ยวกับอืมเกี่ยวกับประชาชนต้องการนะทุกคนรับใช้ประชาชนนะก็แบบจะบ่ถูกปิดเนาะแต่ว่าอันไหนที่แบบบ่ได้รับใช้ประชาชนส่วนหลายก็จะถูกปิดไปแล้วเนาะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะส่วนน้องตู้เองก็บ่มีอะไรหลายเนาะคลิปนี้ก็ได้มาเว้าชี้แจงให้มันถูกต้องเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กเว้าผิดก็ต้องแก้คำให้มันถูกเว้าผิดแล้วก็ต้องแก้คำให้มันถูกเนาะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ในห้องเนาะทุกคนบ่ได้ออกไปไสและอีกอย่างหนึ่งแบบถามว่าน้องตุ๊กธนาคารอยู่ลาว อันธนาคารธนาคารอยู่ เอ้ยบ่แม่นว่าผิด อันมองที่น้องตุ๊กไปเอาเงินแบบเวลา เอฟ ซี ฝากเงินมาให้นะอยู่ไกลจากบ้านน้องตุ๊กบ่ อ่าไกลอยู่ได้เนาะทุกคนไกลอยู่หน่อยนึงเนาะซึ่งมันเป็นแบบ อันเดอเนาะเขาเอิ้นว่าหยัง มหาชนนะทุกคนแบบว่าแบบมองตุ๊กที่ไปเอาเงินนะแบบเพิ่นจะตั้งเป็นมองเอาเงินมหาชนเนาะ เป็นมหาชนเนาะโอ้บ่ผิดว่าผิดแบบแบบว่าอันเดอเป็นประชาชนแบบไปตั้งหั้นนะ <laughs> บ่ฮู้จิเว้าเนาะทุกคนแบบแล้วก็ส่วนธนาคารหั้นอยู่อันอยู่อยู่ตลาดเนาะทุกคนอยู่ติดโรงเรียนน้องตุ๊กเนาะอยู่แถวๆโรงเรียนน้องตุ๊กหั้นแหละมันจะไปง่ายอยู่หม้องนั้น แต่ว่ามองไปเอาเงินที่แบบคนไทยฝากเงินมาให้นี่เนาะ แล้วเราจะไปฝากเงินที่ไปฝั่งไทยเด้นะมันจะอยู่ไกลหน่อยนึงเนาะทุกคน แต่ว่า ทางบ้านน้องตุ๊กนี่เนาะมันก็จะแบบเส้นทางบ่ดี แต่ว่าถ้าออกไปอ่าแถวเฮือนในอู่เส้นทางมันก็จะเป็นคอนกรีตเนาะมันก็จะขี่ง่ายหน่อยนึงสะดวกสบายเนาะแต่ว่า มันเป็นทางที่ ขี่ไปเป็นทางน้อยเนาะบ่บ่แม่นทางใหญ่เนาะทุกคน และอีกอย่างคนลาวเราก็ขี่ทางเบื้องขวาเนาะตอนไปให้ขี่ทางเบื้องขวา อ่าตอนไปตอนไปซึ่งว่าเส้นทางไปซื่อสิเนาะเนาะคนไทยกับคนลาวมันจะขี่บ่คือกันใดคนไทยจะขี่ไปด้านซ้ายเนาะคนลาวจะขี่ไปด้านขวามันจะขี่ต่างกันเนาะทุกคน ตอนไปก็ไปด้านขวาบัดกลับมาก็กลับมาด้านขวาสินะคนไทยจะไปด้านซ้ายสินะบัดกลับมาก็กลับมา เฮ้ย เฮ้ยแม่นแล้วบัดกลับตอนไปก็ไปด้านซ้ายเนาะคนไทยกลับมาก็กลับมาด้านซ้ายสินะมันจะต่างกันเนาะทุกคนมันจะแตกต่างจากประเทศลาวเนาะการสัญจรของประเทศไทยนะแบบจะต่างอ่าด้านหนึงไปประเทศหนึงไปซ้ายประเทศหนึงไปทางขวาสินะมันจะต่างกันเนาะคือแม่น้องตุ๊กไปอยู่ไทยแรกๆอะไรทุกคนเพิ่นขี่รถทางแบบ เรื่องทางเบื้องซ้ายเนาะเพราะว่าไปอยู่ไทยอยู่อยู่ได้หลายปีเติบแหละเพิ่นขี่ไปทางเบื้องซ้ายเนาะบัดมาอยู่ลาวเพิ่นมาขี่ทางเบื้องซ้ายเนาะ ทางเบื้องซ้ายแล้วรถเขาปีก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 แกใส่เนาะว่า อัน ขับรถดีๆแม่บอกแม่น้องตุ๊กหั้นนะแม่น้องตุ๊กอ้าวงง พอขับรถดีๆแม่น้องตุ๊กก็ขับรถดีอะไรแต่ว่าขับผิดด้าน ก็เลยแบบ อัน แม่น้องตุ๊กมาเฮือนละเพิ่นก็ว่าว่า อันอยู่ลาวบ่ได้ขี่ทางเบื้องซ้ายได้อยู่ลาวมาขี่ทางเบื้องขวาเนาะแม่ตุ๊กก็เลยเออเข้าใจผิดแบบอยู่เมืองไทยหลายแล้วแบบมันลึงหั้นนะทุกคน มันลึงแบบมันชินเคยหั้นนะ ก็โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ก็ได้มาเอ่อขอโทษขอโทษที่เว้าผิดไปเนาะแบบบ่ได้ฮู้อันเดอก็เว้าไป <laughs> อันส่วนหลายนั้นแม่นอัน ว่าท่านมีศรัทธาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมีแต่เพดานหั้นเนาะทุกคน ขอโทษหลายๆเด้อทุกคนบ่ได้ตั้งใจจะว่าผิดแบบนั้นเนาะแต่ว่าเอาผิดแล้วก็จะมาขอแก้ให้มันถูก <laughs> เอาผิดแล้วก็ขอแก้คำให้มันถูกเด้อคลิปนี้ทุกคนก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะตอนนี้ก็เป็นช่วงในเวลารักษาสิวนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละสิวเฮา ถ้าใครมาคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ในทุกคลิปต่อไปในเด้อคลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนึงแต่ว่าขอแบบ มาเว้าให้ถูกนะเพราะว่าเราเว้าผิดไปเนาะทุกคนจะลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย